สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับรายการ Galaxy Zone นะครับผม วันนี้อยู่กับเล่นเกม minecarft เนาะ กับ server MC-NZcarft นะครับผม อันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ให้เขานะฮะไปขอเขามาแล้วนะฮะ เกมนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยน skin ของตัวเองได้นะฮะ โดยการทับ skin แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับผม ส่วนผมไม่เปลี่ยนเนาะ เพราะว่าผมชอบ skin นี้อยู่แล้ว หน้าตามึงอาเบะมาก <laughs> นะครับผม เซิร์ฟนี้ก็มีหลาย ๆ แบบนะครับผม เป็นกลุ่มมินิเกมกลุ่ม Survival นะครับผม เป็นเหมือนพวกเซิร์ฟเวอร์มินิเกมนะครับผม ก็จะมี Creative Bed War นะครับผม แล้วก็ Skyblock แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะฮะ Arcane Island นะครับผม Arcane Island เป็นการเอาชีวิตรอดนะครับผม บนเกาะนะฮะ บนเกาะร้างนะฮะ ที่ผมก็ไม่แน่ใจสิ เพราะยังไม่เคยเข้าไปเลย แต่รู้อย่างหนึ่งก็คือน้ำรอบๆนะครับผมเป็นพิษนะฮะ ดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับผม เซิร์ฟเวอร์เป็นสองเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์ Survival สอง Channel นะครับผม Channel แรกนะครับเป็น Channel สำหรับ Wireless นะครับผม ก็ถ้าใครที่ไม่มี Wireless ก็ไม่สามารถกดเข้าไปได้นะฮะ ส่วนต่อไปนะครับผมเป็น Channel ที่สองนะครับเป็น Channel สำหรับคนปกตินะฮะทั่วไปเข้าไปกันเลยนะฮะ คือจริงๆแล้วผมอัดก่อนหน้านี้แล้วไง แล้วมันแบบ เน่าอ่ะ <laughs> นะครับผม ก็เดี๋ยวพวกชุดกงชุดเกราะอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการ ไปหานะครับผม อยู่ไหนนะฮะ อันดับแรกนะฮะ ให้คุณเดินตรงไปเลยนะฮะ แล้วก็หันซ้ายมา หันซ้ายหันขวา เออ หันขวามา นะครับผม ของนี่รับจากพวกนี้เลยนะครับผม ก็แต่ละอันนี้ก็รับได้ส่วนมากก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง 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 ถึงเจ็ดวันนะฮะ ส่วนเป็นล็อกนะครับผม เอาไว้ตดเกียร์นะครับผม ก็ดูจากข้างบนนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ ของทั้งหมดนี่รับฟรีนะครับผม ก็กดไป กดไปเลยนะ นะ รับไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม มันสามารถ drop ไข่ monster ได้นะครับผม การ drop ไข่ของ monster นะครับ มันเป็น quest อย่างหนึ่งนะฮะ ให้เราสามารถเอามาแลกพวกดาบบวกสิบสอง หรือว่า ดาบบวกสิบสามนะครับผม ก็ได้นะฮะ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นการ drop ไข่ creeper นะฮะ ส่วน drop ไข่จากไหนนะฮะ ก็ drop ไข่จาก monster เลยนะฮะ ก็เข้าไป kill monster เลยนะครับผม อุ้ย เข้ามาก็เจอไปที่บอทแท็ก นะครับผม ก็ให้ค่าพวกนี้ไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้ไข่มาเอง อุ้ย บัก ส่วนเซิร์ฟนี้นะฮะ ใครจะ donate ก็ donate เป็น TrueMoney นะครับผม ก็เติมพวกนี้ฮะ จะได้ได้ตาม point นะครับ point นี่เราจะได้ไปเป็นอะไรนะฮะ point เราจะได้มาเป็นไข่แบบนี้นะครับผม อาจจะดูลำบากหน่อยนะฮะ ว่ามันเป็นไข่อะไร จริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไข่อะไร มันเป็นไข่ดำๆอ่ะ เออ อาจจะไข่พวก Wither ก็ได้เนาะ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ การได้ไข่นี้มาก็เติมนะครับผม ก็จะเอามาแลกกับพวกแบบนี้ได้นะฮะ บวก บวกแปดสิบได้นะครับผม แล้วก็พวกชุดเกราะนะฮะ ส่วนของอย่างอื่นก็พวกดงพวกดาบก็มีนะ พิกพิกแอคนี่มี แล้วก็ดาบก็หาที่ลุงตัวนี้นะครับผมมีอยู่ ครับผมส่วน shop นะครับผมไม่ต้องไปไหนไกลนะฮะเรายืนอยู่นิ่งๆเราก็สามารถเปิด shop ได้นะฮะแค่พิมพ์ทับ เอ็น ซี นะครับผม หรือว่าทำอะไรอย่างอื่นก็ได้นะฮะนี่คือร้านค้านะครับผม ร้านค้าจะมีแบบสองแบบนะฮะแบบขายกับแบบซื้อนะฮะแบบซื้อจริงๆเราก็ต้องสามารถเอามาแยกได้นะจะซื้ออะไรเพราะมันเยอะเหลือเกิน คราวนี้ว้าไปฟาร์มนะฮะผม ฟาร์มนี่ก็จะมีพวกสัตว์นะฮะให้เราไปได้ไล่ฆ่าได้ตลอดเวลานะครับผมอันนี้คือปิดหน้าต่างเนาะ นี่ก็คือ warp ไปก่อสร้างหรือว่า home zone นะฮะ อันนี้ก็ไปเป็น game mode นะฮะเป็นเออเป็นเป็นเขาเรียกว่าไงน่าจะเป็นคำสั่งนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น warp ไปฆ่ามอนนะฮะ คือเราอยู่ที่บ้านเสร็จปุ๊บก็นั่งพิมพ์ทับ เอ็น ซี จบ แล้วก็อยากจะไปไหนก็กดไปเลยนะฮะผม ส่วน enchant นะฮะจะอยู่นี่นะฮะผมเดินเข้ามาฝั่งนี้ปุ๊บ อี เอ็กซ์ พี เราต้องไปหาเองนะครับผมแล้วก็ enchant ไปเลย อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะฮะเหมือนผู้สื่อข่าวอะไรประมาณนั้นอ้าวใครบินไปเนี่ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ